พี่ไม้พี่ไม้แกะให้หน่อยอ่ะพี่ไม้แกะให้หน่อย
อะไร มา จะกินเหรอ
เกลเกลมาอยู่นี่
รู้แล้ว
วิ่งมากะ
คน
มา กะ กะ
ไม่เอ
โอ้โห้
ยเสียดายของไหมเล่า
พี่ไม้ หนูวิ่งมาจากดาวอังคารเนี่ยรู้ไหมเนี่ย
เกลอย่างมากเกลแค่เสาไฟฟ้าหน้านี่เองดาวอังคารบ้าอะไร
มันเหนื่อยเนี่ยกว่าจะวิ่งมาถึง
มันหมด มันหมดแล้ว
โอ้ยถุงละสิบบาทก่อน
เออจ่ายตังค์ให้เกลด้วยกันไม่เกี่ยว
ไม่มี
เฮ้ย
เฮ้ยไม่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 
เฮ้ยน้องน้องน้องเป็นไรไหมเนี่ย
เป็นอะไร
เอาเอา ไม่ไม่เป็นไรเนี่ยเป็นไรเอา
ไม่เป็นไรไหมเป็นไรเปล่า
เอาลุกลุกไปโอ้ย
โอ้ โอ้
เฮ้ยเฮ้ยพอพอก่อนเฮ้ยเกลเกลเกล
ได้ได้เจ็บ
เฮ้ย เออไอ้ไม้ไม่เป็นไรหรอก
จะแบกไปยังไงเนี่ย
ไม่ตัวหนักเกิน
เออจริง
เออ
หาไปรักษาคนเดียวไปโรงพยาบาลเองแล้วกันโอ้ยกไม่ไหว
เออไปรักษาเดี๋ยวไปอ่ะเออไปไม่ไปกินข้าวกันต่อเถอะ
ไปละไปละบ๊ายบาย
โอ้โห การที่เราล้มวันนี้ทำให้เราเห็นถึงความเป็นเพื่อนที่แท้จริง เป็นแบบนี้นี่เอง ตัดกับเราไปเลย โอ้โหเอาเข้าห้องเรียนโดนขโมยแน่เอาไว้นี่ก่อน โอ้โหท้อง
ทำไมวันนี้มันร้อนจังวะ
โอ้โหอะไรอะ
นี่ไง
อะไร
อะไรกัน
จะมานั่งตรงนี้ซะหน่อย
เนี่ยอะไรอะไม่
ปืนฉีดน้ำ
เอ้าใครมาลืมว่าแถวนี้อะไร
อะไรกิ่งมงกิ่งไม้เยอะแยะ
อะไรล่ะ เออ
โรงเรียนไม่รู้จักตัด
เอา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 
เอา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 เกลเกลเกล
เอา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 
เอา
เอาแม่ปืนฉีดน้ำมาล้มเอาอะไรน่ะ
เอาไหนอะปืนเอาเอาเอา
เอาหมดแล้วอ่ะอุ้ยตีนี่
อะไร
แอล เอ็ม แดงอยู่
เฮ้ย เอาปืนที่น้ำหายไปไหน กูใครเอาไปอีกแล้วเนี่ย กูก็สายไม่เอาเข้าห้องเรียนเลยเลยโห
มาแล้วค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาสายกันทุกคนเลยนะวันนี้นะ
สิบนาทีเอง
อ๋อไม่เป็นไร
โอ้จะไม่ให้สายเลยคุณดูฝุ่นดีเนี่ย
โอ้ฝุ่นเยอะรถก็
รถก็ติด
ดูฝุ่นโอ้ขี่รถ
ติด โอ้
เธอก็ต้องเผื่อเวลาสิคราวหน้าคราว
มาแสบตามากเลยเนี่ย
สิบนาทีเอง
หลังห้ามสายคราวหน้าคราวหลังห้ามสายวันนี้อภัยให้หนึ่งครั้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครั้งต่อไปห้ามมีอีกไม่งั้นจะโดนหักคะแนน
คุณเรียนพวกผมตาแดงหมดแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ฝุ่น
ทั้งหมดเลิกแถวขอบคุณค่ะ
ไปเข้าห้องเรียนเลยเข้าห้องเรียนเลย
เอาไม่ได้หรอกนะพี่
อย่าลีลาเดี๋ยว
ซ้ายหัน
ฉันเปลี่ยนใจ
อะไรอย่างนั้นเล่ามานี่ ไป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  อืมแกะยากจังวะ เอ้านี่ก็ได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
เอาเอาอะไร
ต้องแบ่งกันกิน เอาเอา ไป
เอ้ยกินอะไรอ่ะกินอะไรอ่ะกินมั่งดิน่าอร่อยดีนะ
ขนมบิ๊กเบคห่อใหญ่ๆ
โอ้โหโอ้โห
โอ้อะไรวะแย่งเนี่ย
อืม
อืม กินบ้าง อ้ายขอกินหน่อย
อ้าวอะไรเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
หาขโมยเหรอ
ขนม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 บิ๊กแบงห่อใหญ่ๆห่อละยี่สิบบาทแล้วไปกันต่อ
พี่พี่ อะไร กินขนมไหม
นี่แต่น้ำอ่ะ
อุ้ยกินกินกิน
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรวะ
โอ้
น้องอะไรมาน้องอะไรมา
น้องน้องเอาของมา
โอ้ยอะไรอ่ะไม่ทันได้กินเลยโยกโอ้โห
อร่อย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 
ขอจบบ้าง
อร่อย
นี่พวกเธอ ขนมมากินอีกแล้วเอามา
ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีครู
เข้าแถว ไปเข้าแถว
ไม่มี
ฉันเห็นนะเอามาเดี๋ยวนี้เลย
ครูเอาขนมหนูมากัน
ไม่
หนูยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
พวกเราไม่กินขนมนะครูไม่กินเอง
ถ้าขนมอยู่กับใครคนนั้นจะโดนหักคะแนนเยอะที่สุด
มีเลยครูไม่มีเลยไม่มีเลย ไม่มีเนี่ย
ไม่มี หนึ่ง
ไม่มีไม่รู้
ไม่มี
ไม่รู้ ไม่มี
ไม่มี
สาม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่รู้ ไม่มี
ไม่มี
สามไม่มี
มี
เกลลี่
ครูแกมาขนมมากินเด้อ
ครูแกเอาขนมมากิน
เดี๋ยวเอาขนมมากินครูบอกว่ากินขนมในแถว
หนูมาเกี่ยวนะ
เก็บเล
อันนี้น้ำ
ยหกหมดแล้วเห็นไหม
อันนี้น้ำมาเข้ามาได้อยู่แล้ว
วิดพื้นปฏิบัติ
โอ้อีกแล้ว
อ้า วอะไรแล้ว
ไม่กิน ไปวิดพื้นเดี๋ยวนี้เอาขนมมาไปพื้น
ครูครูแต่น้ำไม่ผิดใช่ไหมน้ำมาเข้ามาได้
เอาทุกคนเป็นเพลินเป็นเพลินหนึ่งสองสาม
น้ำไม่ผิดใช่ไหม
ผิด
เอ้ยผิดอะไรครูบอกน้ำมาเข้ามาได้
หนึ่งสองสาม